พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่20สุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายเอกทุกกติกนิบาตขยายความ เอกนิบาตชุมนุมธรรมะที่มีหนึ่งข้อ ในการขยายความแห่งพระไตรปิฎกเล่ม20นี้ เนื่องด้วยไม่สามารถจะกล่าวโดยพิสดารทุกเนื้อถ้อยกระทงความ จึงจะใช้วิธีพิจารณาดูว่า ในหมวดไหนมีความสำคัญอย่างธรรมดา ก็จะนำมากล่าวพอเป็นตัวอย่างไม่น้อยกว่า10ข้อ เรื่องไหนมีความสำคัญทางหลักฐานจริงๆ เช่นเรื่องเอตทัคคะที่พระผู้มีพระภาคทรงยกย่องผู้นั้นผู้นี้ว่าเลิศทางไหน ก็จำเป็นที่จะต้องระบุนามหมดทุกท่าน 1. เอกธรรมทิปาลิ บาลีว่าด้วยธรรมะหนึ่งข้อเป็นต้น พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ไม่ทรงเห็นรูปอย่างอื่นแม้รูปหนึ่งที่รึงรัดจิตของบุรุษได้เหมือนรูปของหญิงเลย ต่อจากนั้นทรงแสดงทีละข้อถึงเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของหญิงที่รึงรัดจิตของบุรุษได้อย่างไม่มีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอื่นเสมอเหมือน โดยทำนองเดียวกันทรงแสดงรูปเสียงเป็นต้น ของบุรุษว่ารึงรัดจิตของหญิงได้ อย่างไม่มีรูปเสียงอื่นเป็นต้นเสมอกัน ทรงแสดงว่าไม่ทรงเห็นธรรมะอื่นแม้ข้อหนึ่งที่เป็นเหตุให้ความพอใจในกามที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น ที่เกิดแล้วเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น เหมือนสุภานิมิตที่บุคคลไม่ใส่ใจโดยแยบคาย สุภานิมิตเครื่องหมายว่างามคือการกำหนดจิตถึงสิ่งสวยงาม ทรงแสดงต่อไปว่าปฏิฆานิมิตคือเครื่องหมายที่เป็นเหตุขัดใจ เป็นเหตุให้เกิดพยาบาทคือความคิดปองร้าย ความไม่ยินดีความเกียจคร้านความซบเซาความเมาอาหาร ความท้อแท้แห่งจิต เป็นเหตุให้เกิดความหดหู่ง่วงงุน ความไม่สงบแห่งจิตเป็นเหตุให้เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจ การไม่ใส่ใจโดยแยบคาย คือไม่พิจารณาโดยละเอียดถี่ถ้วน เป็นเหตุให้เกิดความลังเลสงสัย ทรงแสดงในทางตรงข้ามคือแสดงถึงธรรมะที่เป็นเหตุไม่ให้นิวรณ์ห้าที่กล่าวมาแล้วเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะละได้เป็นข้อข้อ คืออสุภนิมิตคือเครื่องหมายหรือการกำหนดหมายถึงสิ่งไม่งาม เป็นคู่ปรับกับกามฉันท์หรือกามฉันทะความพอใจในกาม เมตตาหรือไมตรีจิตคิดจะให้เป็นสุขเป็นคู่ปรับกับพยาบาทคือความคิดปองร้าย ธาตุคือความริเริ่มความก้าวออกความก้าวไปข้างหน้า คืออารัมภธาตุหรืออารัมภธาตุและนิกมธาตุหรือนิกมธาตุเป็นคู่ปรับกับถีนมิทะคือความหดหู่ง่วงงุน ความสงบแห่งจิตคือเจตโสวุปสมะ เป็นคู่ปรับกับอุทธัจจะกุกกุจจะคือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ โยนิโสมนสิการหรือการใส่ใจโดยแยบคายเป็นคู่ปรับกับวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัย ทรงแสดงว่าไม่ทรงเห็นธรรมะอื่นแม้ข้อหนึ่ง ที่ถ้าไม่อบรมแล้วก็ใช้งานไม่ได้เหมือนจิต แล้วทรงแสดงจิตอีก9ลักษณะ คือธรรมะที่อบรมแล้วย่อมใช้งานได้ ไม่อบรมแล้วเป็นไปเพื่ออนัตถะคือความพินาศ อบรมแล้วเป็นไปเพื่ออัตถะคือประโยชน์ ไม่อบรมไม่ปรากฏแล้วเป็นไปเพื่ออนัตถะใหญ่ อบรมแล้วปรากฏแล้วเป็นไปเพื่ออัตถะใหญ่ ไม่อบรมแล้วไม่ทำให้มากแล้วเป็นไปเพื่ออนัตถะใหญ่ อบรมแล้วทำให้มากแล้วเป็นไปเพื่ออัตถะใหญ่ ไม่อบรมแล้วไม่ทำให้มากแล้วนำทุกข์มาให้ อบรมแล้วทำให้มากแล้วนำความสุขมาให้ ธรรมะแต่ละข้อนี้ไม่มีอะไรเสมอเหมือนจิต ทรงแสดงเรื่องจิตอีก10ข้อคือไม่ทรงเห็นธรรมะอื่นแม้ข้อหนึ่งที่บุคคลไม่ฝึกแล้วเป็นไปเพื่อความพินาศหรืออนัตถะใหญ่ ฝึกแล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์หรืออัตถะใหญ่ ไม่คุ้มครองแล้วไม่รักษาแล้ว ไม่สำรวมระวังแล้ว ไม่ฝึกไม่คุ้มครองไม่รักษาไม่สำรวมระวังกล่าวรวมถึง4ข้อ เป็นไปเพื่อความพินาศหรืออนัตถะใหญ่ ถ้าตรงกันข้ามคือคุ้มครองแล้วเป็นต้นก็เป็นไปเพื่อประโยชน์หรืออัตถะใหญ่ หมายเหตุผู้อ่าน อัฏฐะในที่นี้สะกดด้วยออ่างไม่หันอากาศ ต่อเต่าถอถุงสระอะนะครับ จะต่างกับคำว่าอัฏฐะที่แปลว่าความหมายที่สะกดด้วยออ่างรอหันถอถุง ทรงแสดงเรื่องจิตต่อไปอีกเปรียบเหมือนข้าวเปลือกแห่งข้าวสาลีหรือข้าวเหนียว ถ้าตั้งไว้ผิดก็ตำมือตำเท้าหรือทำให้เลือดออกไม่ได้ ต่อเมื่อตั้งไว้ถูกจึงตำมือตำเท้าหรือทำให้เลือดออกได้ จิตก็ฉันนั้น ถ้าตั้งไว้ผิดก็ทำลายอวิชชาคือความไม่รู้ไม่ได้ ทำวิชาความรู้ให้เกิดขึ้นไม่ได้ ต่อตั้งไว้ถูกจึงทำลายอวิชชาและทำวิชาให้เกิดขึ้นได้ นอกจากนั้นยังทรงแสดงถึงการที่จิตอันโทษประทุษร้ายเป็นเหตุให้ไปนรก กับจิตผ่องใสเป็นเหตุให้ไปสวรรค์ จิตขุ่นมัวทำให้ไม่รู้ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ไม่ทำให้แจ้งซึ่งธรรมะอันยิ่งของมนุษย์ ส่วนจิตผ่องใสทำให้รู้ประโยชน์ดังกล่าวและทำให้รู้แจ้งธรรมะอันยิ่งของมนุษย์ได้ จิตอ่อนควรแก่การงานยิ่งกว่าธรรมะอย่างอื่นเหมือนไม้จันทน์เลิศกว่าไม้ชนิดอื่นเพราะอ่อนควรแก่การงาน จิตเปลี่ยนแปลงเร็วจนอุปมาได้ยาก จิตผ่องใสเศร้าหมองได้เพราะอุปกิเลสที่จรมาหลุดพ้นได้จากอุปกิเลสที่จรมา อุปกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตมี16อย่างมีความโลภความคิดประทุษร้ายความโกรธเป็นต้น ทรงแสดงเรื่องจิตต่อไปอีกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่รู้ตามความจริงไม่มีการอบรมจิต ส่วนอริยสาวกรู้ตามความจริงมีการอบรมจิต ถ้าภิกษุซองเสพอบรมใส่ใจเมตตาจิตแม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือ ก็ชื่อว่าอยู่อย่างไม่ว่างจากฌาน ทำตามคำสอนของศาสดา บริโภคอาหารของราษฎรอย่างไม่เสียเปล่า จะกล่าวใหญ่ถึงการทำให้มากซึ่งเมตตาจิตนั้น ธรรมะทั้งฝ่ายอกุศลและกุศลมีใจเป็นหัวหน้าใจเกิดขึ้นก่อน อกุศลและกุศลจึงตามมา แล้วทรงแสดงความประมาทความเกียจคร้านว่า ทำให้อกุศลธรรมเกิดขึ้นกุศลธรรมเสื่อมไป และความไม่ประมาททำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นอกุศลธรรมเสื่อมไป ทรงแสดงถึงการริเริ่มความเพียรในทำนองเดียวกับความไม่ประมาท แล้วทรงแสดงธรรมะฝ่ายชั่วฝ่ายดีเป็นคู่คู่ไป ที่ทำให้อกุศลเกิดขึ้นหรือกุศลเกิดขึ้น เช่นเดียวกับความประมาทความไม่ประมาท คือความปรารถนามากความปรารถนาน้อย ความไม่สันโดษคือไม่ยินดีด้วยของของตนและความสันโดษ ความไม่ใส่ใจโดยแยบคายและความใส่ใจโดยแยบคาย ความไม่รู้ตัวกับความรู้ตัว ความเป็นผู้คบคนชั่วเป็นมิตรและคบคนดีเป็นมิตร ทรงแสดงโดยทำนองนี้จนครบ12ข้อใหญ่หรือประมาณ120หัวข้อย่อย 2. เอกปุคละปาลิ บาลีว่าด้วยบุคคลคนหนึ่ง ทรงแสดงว่าบุคคลผู้หนึ่งที่เกิดมาในโลกเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากคือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ยากที่จะปรากฏขึ้นในโลก เกิดขึ้นก็เป็นอัจฉริยะมนุษย์ การทำกาละหรือตายก็ทำให้ชนเป็นอันมากเดือดร้อนใจถึง เกิดขึ้นก็ไม่มีผู้ใดเทียม เกิดขึ้นก็เหมือนเกิดดวงตาแสงสว่างทำให้มีการบรรลุคุณธรรมต่างๆจนถึงอรหัตผล ในที่สุดทรงแสดงว่าไม่ทรงเห็นบุคคลอื่นแม้คนหนึ่งที่จะแสดงธรรมจักรได้ดีตามที่พระตถาคตแสดงแล้วได้เหมือนพระสารีบุตร